ดื่มเหล้าเมาไม้ ตาลายมางานมงคล เสียงเขาอวยพรจนจน แขกทุกคนแสดงความยินดี อกของแฟนเก่าปานถึกไฟเผาอยู่ทุกนาที เจ็บปวดหัวใจอีหลี แฟนเก่าคนนี้ สุดทรมาน ยกน้ำเหล้า เข้าปากดื่มมันลงไปเพื่อลบความอายเพื่อไปช่วยงานมงคล ถือบัตรเชิญเผชิญสายตาผู้คน เป็นจังใด มื้อนี้เฮาต้องสู้ทน ไปเป็นสักขีพยานของคนหักที่เคยหูใจ หยิบเอาไฟ ผูกแขนเจ้าสาวเจ้าบ่าวหักกันยืนยาวมีลูกด้วยกันเร็วไว ขออวยพรจากคนผิดหวังปราชัยอยู่กินกันตลอดไปอย่าได้มีวันเลิกลากัน สุขีมันให้น้องกับเขาอยู่ดีมีแห้งอยู่แดงมีสาเดินอุ่นยาสุขพ่อวันอุ่นทำให้เศร้าหมอง เขาหักน้องคือจะง่ายหักเจ้าเขาหักน้องคือจะง่ายหักเจ้าขอให้ถึงดวงดาวตามเธอฝันไว้ อายเจ็บช้ำขออยู่ตามดวงชะตาวันนี้มาในงานน้องสุขสมหวังเป็นเกียรติอายหลายที่น้องส่งบัตรเชิญให้กัน ได้ผูกแขนแฟนเก่า และแฟนคนใหม่เจ้านั้น คุ้มค่าที่ทุกจะบัน ได้มาร่วมพิธีวิวา ทุกเวลาแฟนเก่าสิหูบ่นอ อายนี่ทุกกะดอหัวใจจมบ่อน้ำตา ขอโทษเด้อที่เห็นอายเมาสุรา คืนคืนนี้คู่บ่าวสาวเข้าหอวิวาคือสิมีแหงสุสาคิดไปมาดื่มสุราบ่เศร้า ใจปวดร้าวเห็นภาพเห็นเงาเจ้าเบาเล่าโล่มคิงบางเนื้ออุ่นอกแฟนเก่าว่าวุ่นปานสิถึกไฟเผาเขาและเจ้าคือสิมีสุขหลายเขาและเจ้าคือสิมีสุขหลายคือปะข้อปะแข็งต้อนรับฝนใหม่ลานางเอ้ยเจ้าสิหูบ่อายว่าอกเอาสำใดเขาได้บายโตเจ้าเต็มทีแต่แฟนเขาคนนี้สิตายย้อนโตเจ้ามีแห่งกันละเด้อน้องมีแห่งกันละเด้อน้อง